ขนของหนักไม่ต้องเหนื่อยด้วยรถเข็นสองล้อพับได้ครับที่ทนทานและรับน้ำหนักได้ถึงห้าสิบกิโลกรัม พับเก็บสะดวกใช้งานได้ ได้ทุกที่ทุกเวลาเลยครับขอแนะนำเลยครับรถเข็นสองล้อนะครับอเนกประสงค์ที่จะช่วยให้การขนย้ายของหนักให้เป็นเรื่องง่ายนะครับด้วยการออกแบบที่เน้นความสะดวกสบายและการใช้งานได้หลากหลาย มาพร้อมกับคุณสมบัติเด่นที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการกันทีเดียวนะครับ มาดูคุณสมบัติเด่นของ สินค้าตัวนี้กันนะครับประการแรกก็คือรับน้ำหนักได้ถึงห้าสิบกิโลกรัมครับ จัดหนักจัดเต็มของมากแค่ไหนก็เอาอยู่นะฮะมีด้ามจับ แปดสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับเข็นสบายไม่ต้องก้มไม่ปวดหลังนะครับตะกร้าขนาดใหญ่สามสิบคูณสามสิบเอ็ดคูณสามสิบห้าเซนติเมตร พื้นที่ใส่ของกว้างขวางนะครับและวัสดุ แข็งแรงทนทานนะครับผลิตจากอลูมิเนียมหนาน้ำหนักเบาแต่มั่นคงนะครับล้อขนาดใหญ่ผลิตจากพลาสติกคุณภาพเยี่ยมหมุนลื่นไม่มีสะดุดนะครับและที่สำคัญพับเก็บได้ประหยัดพื้นที่ สะดวกพกพาและก็จัดเก็บเมื่อไม่ใช้งานนะครับเหมาะสำหรับ ขนของในบ้านนะครับหรือว่าช้อปปิ้งหรือว่าขนย้ายสินค้าหลากหลายประเภทนะครับจึงเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความสะดวกสบายนะครับในการใช้งานแต่ยังความแข็งแรงและ แข็งแรงแล้วก็ทนทานอยู่นะครับจะขนหนักขนเบาแค่ไหนรถเข็นคันนี้ก็พร้อมลุยนะครับคลิกชมรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมนะครับและกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้ครับ